โปรดระวัง มิจฉาชีพปลอมเบอร์ Call Center ธนาคาร อ้างเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคาร และแจ้งว่าบัญชีถูกแฮ็กและเร่งให้โอนเงิน ไปยังบัญชีบุคคลที่เตรียมไว้สำหรับการป้องกันมิจฉาชีพ อย่าหลงเชื่อ Call Center ของธนาคาร จะไม่มีการโทรหาลูกค้าเพื่อทำธุรกรรมทางการเงิน แนะนำให้รีบวางสายทันที และโทรสอบถามที่ Call Center ของธนาคารด้วยตนเองอีกครั้ง และลูกค้าธนาคารสามารถโทรสอบถามและแจ้งเหตุได้ที่เบอร์นี้ หากตกเป็นเหยื่ออาชญากรรมออนไลน์ สามารถโทรได้ที่ศูนย์ AOC 1441 หรือแจ้งความออนไลน์ได้ที่ www.thaipoliceonline.go.th
ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และคณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์ป้องกันการกระทำความผิดอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสำนักนายกรัฐมนตรี